เท่าไรล่ะผู้ใหญ่ห้อย
จักครับ
บ่แม่นของเจ้าบ่
บ่ครับ
ของเจ้าบ่ห้อยวินผู้ใหญ่ เอ้าของผู้ใด
เดินสาม
โอ้หลายปานใดบ่นี่เพิ่นห้องไว้ตัวนี้
สามสามครับ
สามสิบสามเนาะ
เจ้าเจ้า ไปไงบ่ พูดพูดเจ้าของพูดพูดสาม ไปยัง
ซอย บักซอย
ไปบ่
สู้เดี๋ยวไม่ขายตัว
ไม่ว่าโอ้ยบ่บ่ขาย
ขายเวลา
ก็มาทำท่าตื่น เจ้าเท่าไหร่
สามพัน
เอาสองพัน
ลามันลงมาสองพันแล้ว
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้ดีมันขาดเนาะ
พันหนึ่งแล้วแบบเราลงมาสองพัน
พันหนึ่งก็บ่ขายแล้วครับ
บ่งาม บ่งาม
มีเลือดของผม กล้วยสิบสามตัว
บ่อันกล้วยงวดตัวสิขายได้ไหม
มีครับ
ก็เดือกใหญ่น่ะ
มี
จักตัว
มีหลายครับ
ราคาใด
ราคากันราคาอะไรเรียกกันแต่ว่าหากมันได้
รุดสี่หมื่นจังไง ร้อยราคาต่ำ
ดูสี่หมื่นกันได้ครับ
บ่
ถ้าเจ้าซื้อตัวนี้บ่ได้ครับตัวอื่นก็บ่ได้ครับโอ้ยแค่นั้นล่ะหมดเบิดเท่านั้น มันซื้อบ่ได้ เอากันหน่อยคือกันผมกันหน่อยคือกัน เบิดแล้วได้ได้ซ้ำนี่แหละ ไม่มันไปซื้อบ่ได้บ่ซื้อๆถ้าซื้อได้ผมบ่ว่าดอกไปไปซื้อนำกันครับผมนี่แหละมันมีหม่องซื้อ ถ้าซื้อซ้ำนี้บ่ได้ก็บ่ต้องซื้อเท่านั้นแหละผมว่าซื้อรถอีดีบ่ได้อีดีผมน่ะกล้วยก็บ่ได้
พันหนึ่ง
บ่ได้ครับ อีบ่ได้มันได้ผมให้แล้ว ยังที่ได้ก็ให้ค่าแกนี่จักหน่อย
เท่าใดเท่าใดว่าดี
สองพัน
บ่คำใหญ่คำใหญ่คำใหญ่
คำหนึ่งคน
พันเดียวสองพันนั่นล่ะบ่
บ่คำไหม
บ่
จบแล้วครับจบแล้ว
ตัดเลี่ยมเนี่ย
บ่ได้ ซื้อบ่ได้
มันเหมือ
บ่ขาย นั่นล่ะเอาซะมันบ่ได้ก็บ่ขายครับ
พ่อเจ้าสิ
เอ้ยก็พอผมหมดละอยู่ที่ผมผมเป็นผู้ซื้อ แม่นมันรู้ไปบ่ขายเลยครับได้เอา
ห้าร้อยขายบ่
สองพัน
ห้าร้อยขายบ่
ซื้อแล้ว
ขนาด
หนักมาก
กูเป็นคนให้ข้ามจะ ใจพ่อคนตาคนต่อหน่อยพ่อคนบดตั้งใจ ธรรมดาต่อกันนะกับรุดกันเขาขายอยู่แล้ว
ครับพ่อ ดีได้บ่ซื่อ
ให้ดีเลย
ต่อไป
ให้ดี
ความจริงได้บ่ซื่อๆอืม
พันห้าละ
ไปสิไปกล้าซื้อกันให้ก็คือให้ได้พอนั่นน่ะอีหลีเนาะ
ร้อยเจ็ดร้อย
เออเอา แปดซะ
โอ้ยแปดแปดมันบ่ดี
แล้วเจ็ดเนาะ
เอามาแก้นั่นไม่ได้ครับ
มันบ่ได้ขึ้นมา
พอซื้อ
แก้วเสื้อแรงเจ้า
ซื้อเท่านี้เป็นมีหม่องซื้อหม่องง่วนเอามาอีกได้ละ ใครไม่เจ้าไหม พัน โอ้ยบ่ โง่เท่านี้มันซื้อสี่หมื่น สองพัน ต่อง่ายแต่ว่าแค่บัตรเนี่ย มาอีกเด้อหัวหน้าเด้อต่อง่ายสิมาซื้ออีกเด้อ
สายขุนครับพี่น้อง เรียบร้อยในห่างใหญ่พุ่นแล้วตัวนี้สามสิบเอ็ดเจ็ดร้อยครับพี่น้อง มาต่างกันหลายแต่สองอันนี่ <laughs> โอ้ย ยืนเฮี้ยงกันอยู่พี่น้องเลย ถามเบิ่งอันน้อยๆนี่กันนะ เท่าไดล่ะครับมันห้องกันนี่ตัวนี้
แปดพัน
ห้องแปดพันใจเพิ่นเท่าไหร่
ไอ้เพิ่นห้าพัน
ห้าพัน
ห้าสิบห้าสิเอาหกพันนี่
ผูน้อย
รูปหกพันนี่ก็ยังรูปเลย
โอ้ยแห้งน้อยแห้งไปทำเขาอันนี้ก็ได้ โอ้
เดี๋ยวเอาหกพัน
ของถือก็มีครับพี่น้องตลาดนางัว
อยากซื้อซื้อๆดอก
ห้องแปดพันว่าซั่นห้อยเพิ่นให้กันอยู่ห้าพันครับ
ไอ้ว่าล่ะถ้าบ้านอันไหนเราไปรถ เท่าไหร่ล่ะ ห้าพัน
ห้าพันหกพัน
เพิ่นห้องหกพันต่อห้าร้อย ห้าสิบห้า
ห้องหกพันห้องแปดพันเออเขาลงคิดไปอยู่เด้อ
น่าจะถึกน่าจะถึกสุดในตลาดละมื้อนี้พี่น้องตัวนี้
เอาเก้าร้อยไป ร้อย ครับบ้าน
เพิ่นอยากได้หกพันครับตอนนี้ห้อยเพิ่นมาให้หาหาหาพันหา
ให้เราก็เอา
นี่ครับพี่น้องตัวที่ถึกสุดในตลาดมื้อนี้
เก้าร้อยเก้าหยังห้าพันเก้าคือหยังห้าพัน
เอาเจ็ดร้อยไป
บ่บ่ห้าร้อยเดียวนะ
อืม
เฮ็ดไป
ลงมาหาสิบเจ็ดแล้ว
เจ้าของเขาให้งานร้อย บ่บ่พี่เอาพี่เอาอีกร้อยหนึงไปให้เพิ่นซัก
เออมาเฮ็ดใบนะ
เอาเอาเอาหวนกับขี้ไล่อีหลีเอาหวนนี่ก็ได้พานกับคนบ่เคยเซ็นน้ำกันเลยเจ้าก็ได้เขาขอดำร้อย
ซื้อซื้อ ซื้อซื้อนานได้กันแล้ว
อีกร้อยนึง
ห้าสิบหก
ไม่บ่แม่นเลยเนาะ
แม่นยังอีกหกร้อย
เออหกร้อยพันสี่ร้อย
ห้าสิบหกเอ้าจบ นี่
เราบ่กินพร้อมนี่นะว้าย
นี่เจ้าของเมืองเขานี่
เรียบร้อยครับตัวนี้พี่น้องห้าสิบหกแล้วกันแล้ว
เอาหวนพันเอา
ของถือกในตลาดครับมื้อนี้
ห้าสิบหก
เรียบร้อยห้าสิบหก
ห้าสิบหกบ่นี่
ครับ
จะให้ต่อเท่าไหร่
ต่อเด้
ให้กำไรเท่าไหร่
โอ้ย
คือโอ้ย
ซื้อซื้อนี่ล่ะ
ไว้ ตะพานนั่นตัวละสามหมื่นพุ่นเด้อสมัยอันนี้
หายาก